ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศการเรียนรู้ Active Learning และเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลศรีอ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีจำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา นายรัชธรสุวรรณหาร และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาววรินทร์ฤทธิมาน จากการที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ให้มีการปรับลดระยะเวลาเรียน ภาคเรียนวิชาการหรือภาคทฤษฎีลง แต่ยังคงไว้ซึ่งเนื้อหาหลักที่ผู้เรียนควรรู้ตามมาตรฐานของหลักสูตร และให้ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนวิธีการสอน และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเพิ่มเวลาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงมากขึ้น เชื่อมโยงกับการปฏิรูปการเรียนการสอนในยุคประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย ให้ผู้เรียนมีบทบาทในการเรียนรู้มากขึ้น ครูลดบทบาทการสอนด้วยการบอกเล่า การให้ความรู้แก่ผู้เรียนโดยตรง ไปเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้และจัดกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ครูผู้สอนต้องเป็นครูแบบ Actively Teach คือสอนแบบมีส่วนร่วม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ตลอดเวลา เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยครูผู้สอนสามารถนำการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกรายวิชา รวมถึงนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อื่นๆ จากนโยบายดังกล่าว โรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ได้นำหลักการของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพของโรงเรียนหนองแดงวิทโยดม ซึ่งเป็นกลุ่มสาระที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน จะต้องเน้นไปที่ทักษะการปฏิบัติจริงตามสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ คือเข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการด้านการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ดังนั้น นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็นวิชาพื้นฐานที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้อยู่แล้ว ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ยังได้เพิ่มความรู้ที่นักเรียนจะได้รับการฝึกปฏิบัติจริง ผ่านรายวิชาเพิ่มเติมและชุมนุม เช่น โครงการหนองแดงวิทย์เบเกอรี่ ซึ่งส่งผลจากรุ่นสู่รุ่น ฝึกทักษะนักเรียนให้มีความสามารถในการทำเบเกอรี่ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลังจากที่นักเรียนจบการศึกษาไป และได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อสนองนโยบายการสอนแบบ Active Learning คือการทำผลิตภัณฑ์จากต้นกก โดยได้บรรจุในโครงสร้างหลักสูตรของโรงเรียน และดำเนินงานโดยการจัดการเรียนรู้แบบใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาร่วมด้วยนับเป็นกิจกรรมการเรียนรู้อีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งบ่งบอกถึงการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อสร้างทักษะในการปฏิบัติจริงของนักเรียนโรงเรียนหนองแดงวิทโยดมมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเมตตา มีน้ำใจ เห็นอกเห็นใจนักเรียน พัฒนาความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้าน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางโรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองและประชาชนทราบการดำเนินงาน โดยการจัดประชุมผู้ปกครอง แจ้งให้ผู้ปกครองทราบกำหนดการเยี่ยมบ้านนักเรียน และมอบหมายให้ครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้น ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ทราบชีวิตความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อมทางบ้านของนักเรียน โดยการพบปะสนทนากับผู้ปกครองนักเรียน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น เจตคติซึ่งกันและกัน ตลอดจนการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านและนักเรียน ทำให้ครูได้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนอย่างชัดเจน มีข้อมูลเชิงประจักษ์ และได้พบเห็นสภาพความเป็นจริง เพื่อเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน ตลอดจนหาแหล่งสนับสนุนจะช่วยในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น